ครับวันนี้รับวอนตัวนี้วอนธงชาติครับ ลูกค้าส่งมาลับคม เดี๋ยวก่อนลับคมเรามาลองทดสอบความคมกันดูก่อนว่ามันไม่คมตรงไหน ขวาดีอยู่ครับขวาคม ก็กลางไม่ดีครับ กลางสะดุด กลางสะดุดครับ ซ้ายพอได้ครับซ้ายดีอยู่ ขวาขวาดีอยู่ครับ ไม่ดีกลางครับกลางสะดุด เดี๋ยวเราลับคมแล้วก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเรามาลองทดสอบความคมกันดูครับ หลังจากลับคมเรียบร้อยแล้วตัวนี้วอนวอนธงชาติของแท้เลยครับ ตัวนี้เครื่องนิ่มดีครับแรงดีครับน่าใช้ครับของอเมริกาครับ ของอเมริกาเริ่มต้นพันกว่าบาทนะครับ เครื่องแรง ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความคมก่อนส่งมอบให้ลูกค้าครับ เครื่องลองแรงเราต้องลองก็ได้ดิบกระจุกโตๆไปเลยครับดูว่าเครื่องแรง กับฟันคมจะสู้กันได้ไหมครับ โอ้คมครับ คมครับ คมครับ กลางคมครับ ซ้ายคมครับ แปดริ้วลับคมครับ